สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้าจ้า ฮ้อนฮ้อนมาสี่หามือแล้วจ้ะเนาะมื้อนี้ฝนกะตกจ้าพี่น้องจ้าฝนมาแล้วอีเหล่น้อยดีใจฝนมาฝนมา ป๊าดพี่น้องฝน มาจะมามาชุ่มชื่นเย็นกับอีแหล่น้อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า ฝน จอหนังจอใหญ่นะจ้ะเนาะ นี่จ้ามื้อนี้ฝนตกแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน่ะอาจ้า เย็นชุ่มชื่นแล้วจ้า
จะหมดเวลาแล้ว ครับผม
อยู่ซื่อๆฝนก็ตกมาพี่น้อง ฮ้อนมาหลายมื้อแล้วจ้ะเนาะสิได้นอนเย็นแน่มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า ฝนตกมาแล้วเย็นชุ่มชื่นแน่นอน